สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beam Sensei ค่ะบีมチャンネルへようこそ。
ようこそ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่
บะหมี่ล้มยักษ์นะครับ
บะหมี่ล้มยักษ์ค่ะ
ล้มยักษ์นะครับเย้
เราจะท้าให้คนญี่ปุ่นกินบะหมี่ให้หมด
ครับ
คิดว่ากินหมดไหมคะ
น่าจะกินได้นะไม่รู้ความใหญ่เท่าไหร่นะ
ที่เราสั่งไปจะเป็นยักษ์เล็กพิเศษ
อันนี้เหรอครับ
165 บาท
ยักษ์เล็กพิเศษ
มันเป็นเมนูที่ถ้ากินหมดก็คือเราจะได้กินฟรี
อืมยักษ์เล็กพิเศษ
พิเศษ
ฮะ小さい鬼なの
ใช่ นี่ค่ะ และเมนูที่เราจะกินก็คือเมนูนี้เลยท้าทานฟรีล้มยักษ์พิเศษ 165 บาท
ฟังคนเดียว คนเดียวไม่จำกัดเวลา เข้าใจครับ
時間制限ないで
อ๋อไม่จำกัดเวลาเหรออ๋อเข้าใจเข้าใจ
น้ำหยิบเอง
อะไรดี
สเปรสก็ได้
これ普通のオレンジジュース
うんじゃないと思うよ。
น้ำส้มในโฟลเดอร์
美味しいと思う。เอาหาที่เปิดหาที่เปิดขวดหาที่เปิดขวด
อ่านี่
<laughs> เอ๊ะที่ญี่ปุ่นมีไหมเนี่ย
มีไม่มี โอ้
อ้าว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนมาแล้วเหรอ
โอ้โห
โอ้โห นี่คือบะหมี่ล้มยักษ์ 165บาท
หนักมาก โหมนะโหม
คิดว่ากินหมดไหมคะ
น่าจะไม่ได้
เยอะกว่าที่คิด
เดี๋ยวจะพยายามครับหนักหนักมาก
มีผักแล้วก็มีเกี๊ยว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันเอง
มีเกี๊ยว 2 4 5 6 7 8 9 10
แล้วก็หมูแดงบะหมี่
หมูแดง
บะหมี่ก็คือเต็มถาดอ่ะ
ใช่
กินได้สบาย
พยายามครับ
มีคนข้างๆเขานั่งกินอยู่ด้วย
ครับ
เมนูเดียวกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทานที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ทุกครั้งที่แวะมาออยครับ
แล้วก็คือจะสั่งเมนูนี้ตลอด
ใช่
หมดไหมคะ
ก็หมดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ
เฮ้ย หมดไปแล้วรอบนึง
เฮ้ย
รอบนี้เป็นไงคะ
รอบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างพี่เขากับอิซากะนะคะ เขาจะทำได้หรือไม่ พร้อมยัง เชิญ
いただきます
いただきますค่ะ เชิญค่ะ อ่ะ
รสชาติดีไหมครับ
เธอจะได้ลงชื่อที่ร้านหรือไม่ เป็นไงบ้าง คำแรกเข้าไป
อืมรสชาติดีเค็มๆอร่อยต้องพยายาม
ดูว่า165 บาทก็คือราคาโอเคนะ ถ้าแบบเยอะเยอะขนาดนี้
อืมใช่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 เยอะเยอะมาก
ต้องกินด้วยจิตใจที่เบิกบาน
อิ่ม
ฮะ
ทุกคน ลองดูสินะลองกินดู
ดูในรูปเหมือนน้อยอะ โต โอโรส1/5
เอากลับบ้านได้ไหม
ได้ แต่ต้องจ่าย 165 บาทนะ
ยังไม่อิ่มนะ
สู้เขา สู้เขา ตุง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 
ครับ มันก็これしか減ってないよ。
ตายแล้ว10 นาทีผ่านไปหายไปแค่แหว่งตรงนี้นะคะนั่นเดสกาโซโนเขา
ถึงแม้ว่ากินผักเท่าไหร่นะแต่ไม่ โดนนี่ลงมือนะครับ ตอนนี้ของผม 80%
อะไรนะ
80
80% จะอ้วกไหมเนี่ย
ไม่
นั่นนี่
ถ้ากินโคลาก็ กินอีกได้ครับ
เหรอ พี่ทำได้ จะหมดแล้ว ค่อยๆกินนะคะ
จะตายก็ช่วงท้ายนี่แหละ
<laughs> เธออย่าให้เสียหน้าดิแชมป์กินจุ คำสุดท้ายแล้วค่ะสุดยอดโอ้ยหมดแล้ว เย้โทโมจังโอวัตโย
พี่พิม
เธอกำลังทำอะไร
พี่พิมกินจนตอนนี้ครับกินจนตอนนี้ครับ
นั่นคืออะไร
ไม่อะไรนะ
เธอกำลังทำอะไรอยู่เธอซ่อนอะไรไว้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เธอซ่อนอะไรไว้เธอทำแบบนั้นทำไม
ไม่เห็น เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับกินจนตอนนี้ครับ
เก่งมาก เอามันคืนมานะ
อะไรมีอะไรเหรอไม่ทันอะไรเลย อิ่มแล้วยอมนะ
แล้วเธอเอาไปใส่ในนั้นทำไมเนี่ย
自慢したかった。あとこれだけだったら食べられるかなと思った。
โคเดโมโอยอยู่
おいよ、間に合わなかった。隠すのに。กินเหนื่อยแล้ว
กินเหนื่อยแล้ว <laughs> กินเหนื่อยแล้วไงต่อโคเด
พี่พิมกิน
นะคะ
ดูสิ
โอ้ โห เหมือนไม่ได้กินเลยอ่ะ แต่ละกิมา ไม่น่าไหว สองคนกินไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งใช่
เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ผมกิน30%พี่บิมกิน20%
ภารกิจวันนี้ของเรานะคะที่จะให้น้องกะมากินบะหมี่จานยักษ์ที่เมืองไทยนั้น ไม่สำเร็จ
ปลา
อยากให้เราไปกินที่ไหนกันอีกนะคะมีร้านอะไรมาแนะนำนะคะคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะตามไปกิน
ครับ
เจ้าของร้านก็มาคอมเมนต์ได้นะคะ <laughs> วันนี้เลยต้องจ่าย165 บาทให้ที่ร้านไปครั้งหน้าจะมาแก้ตัวไหมคะไม่น่าไหวครั้งหน้าไม่น่าไหว
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
เอากลับบ้านจ้ากินได้อีก3 มื้อจ้า